นี่คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจัด จัดเอ่อ ให้จัดไอ้สนับสนุนในกล้องไปวงจรปิดไปติด ด่านทุกที่ทั่วประเทศโดยนำร่องทั้งหมดเมืองใหญ่
ร้อย จากที่เมืองใหญ่
ที่เมืองใหญ่แล้วก็ตัวเลขเดี๋ยวให้พี่ดุงบอกอธิบายจริง เพื่อสร้างความโปร่งใสแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตำรวจ แล้วก็เชื่อมกล้องวงจรปิดทั้งหมดมาที่ศูนย์สปตรศูนย์ป้องศูนย์บริหารงานป้องกันปราบปรามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ่า
วันนี้ก็ ท่านรองลอยก็มา ตรวจสอบความพร้อม
อืม
เรื่องเราทดสอบ ไปท้องที่สน.สำราญราษฎร์กับ บางรัก ว่า ในการปฏิบัติจริงๆ ผลการปฏิบัติเป็นอย่างไร ก็ใช้กล้อง ผสมผสานกล้องกล้องแต่ละด่านจะมีกล้องติดสี่ตัว เพราะว่าเราแบ่งพื้นที่เป็นห้าส่วนก็ ติดสี่ตัวแล้วก็ ที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือวิทยุ แอล ที อี ใช้ตัวเนี้ย ติดกับที่ตัวหน้าอก แล้วก็สายตรวจก็ใช้ตัวเนี้ยถ่ายทอดเข้ามาที่ศูนย์สปตรได้
อืม
เราก็จะเห็นเวลาสายตรวจเราเคลื่อนไหวไปต่างๆเพราะฉะนั้นด่านมันก็จะ เกิดความโปร่งใสในการทำงานแล้วก็ตำรวจก็สามารถ นำข้อมูลตรงนี้มาบริหารจัดการได้ ว่าทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน
อืม
แล้วก็เวลาประชาชนเข้ามาที่ด่านเราก็จะ ทำให้ประชาชนอุ่นใจ ว่ามีการตรวจสอบติดตามตลอดเวลา แล้วก็เป็นการเซฟตัวเจ้าหน้าที่ด้วย เวลามีเหตุมีอะไรเงี้ยเราก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้แล้วส่งกำลังไปช่วยได้วันนี้ก็ทดลอง นำร่องก็มีรองประดุงจักรก็มาเป็น คน เป็น หัวหน้าในการควบคุมการปฏิบัติ
อ่า
ผมในฐานะ ผู้ช่วยศูนย์สปตร รองท่านรองลอยเป็น หัวหน้าก็เข้ามาช่วยกำกับดูแลการปฏิบัติ ก็ตอนนี้ เราทั้งหมดกี่ด่านนะ
ร้อยหกสิบสี่สถานี
ร้อย ร้อยสี่ด่านสถานี ก็ ไม่มีปัญหาอะไรแม้กระทั่งด่านที่อยู่ไกลๆอย่างจังหวัดตากก็ไม่มีปัญหาเราสามารถส่งภาพกลับมาได้
อืม
ก็ก็ถือว่าตรงนี้จะทำให้การประเมินสถานการณ์ต่างๆของพื้นที่เราทำได้ดีขึ้น ได้เห็นภาพผู้บริหารได้เห็นภาพ แล้วก็ประชาชนก็มันก็เกิดความโปร่งใสและประชาชนก็อุ่นใจ นะ
เอ๊ะ ผลจากการทดสอบวันนี้ครับมีปัญหาอะไร เบื้องต้นที่ยัง
มีนะตอนนี้
ติดขัด
วันวันนี้เรื่องระบบสัญญาณภาพต่างๆออกมาสมบูรณ์นะครับใช้ใช้การได้การเชื่อมต่อภาพจากสามระบบนะครับจาก กล้องวงจรปิดที่ตลจัดสรรไปชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกล้องจาก วิทยุดิจิตอลเข้ามาได้อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ภาพจากหน้ารถยนต์สายตรวจ ก็เข้ามาที่ศูนย์ได้ทั้งสามระบบครับ ก็การพัฒนาจุดตรวจ การปฏิบัติงานณจุดตรวจเนี่ยทางตรได้ โครงการนำร่องก็คือแจกกล้องให้กับหนึ่งร้อยหกสิบสถานีที่เป็นสภ.เมืองและก็ในนครบาล ในช่วงต่อๆไปก็คงจะได้ขยายออกไปให้ครอบคลุมทั่วประเทศในระยะเวลาใกล้นี้ครับ
อยากให้พูดถึง ประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรเน้น
อืม
จาก
ผมผมคิดว่าสิ่งแรกประชาชนจะได้คือประชาชนจะอุ่นใจ ว่าตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการ ร้องมีการอนุญาตอย่างถูกต้องในการตั้งด่านตรวจจุดตรวจเพราะจะต้องมีการขออนุญาตผ่านระบบ ที พี พี ซี เข้ามา อยู่ในระบบ อินเทอร์เน็ตออนไลน์การขออนุญาตเข้ามาทำให้มีการควบคุม ติดตามได้ว่าด่านที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นด่านที่ถูกต้อง แล้วก็รวมทั้ง การที่เรามีกล้องวงจรปิดในด่านนี้จะทำให้ เราสามารถควบคุม การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ได้อย่างใกล้ชิด เกิดความโปร่งใสประชาชนเข้ามาที่ด่านก็รู้สึกอุ่นใจว่านี่คือด่านที่ถูกต้อง การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทำในสิ่งที่ถูกต้อง รวมทั้ง ในกรณีที่มีเหตุต่างๆการสกัดจับกุมคนร้ายต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้การเพิ่มขีดความสามารถของตำรวจสามารถดูแลประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องของอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ
ฝากฝากถึงผู้ปฏิบัติ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ผู้ปฏิบัติก็คงช่วงแรกๆเนี่ยก็การการเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่การเรียนรู้วิธีการปฏิบัติ ที่เป็น เอส โอ พี เอส โอ พี ในรูปแบบใหม่เนี่ยมันอาจจะมี ข้อจำกัดต่างๆเกิดขึ้นในการทำความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยง